เบิ่งพี่น้อง หลังจากยายเฮ็ดอ่อมไก่เรียบร้อยแล้วยายก็เลยมีฟืฟืนโดนเดียวต่อกับ ใส่ว่ายายที่นึ่งข้าวสุกบ่ <laughs> กำลังขึ้นเลยตัวนั้นสำบายบ่พี่น้องว่า อยู่ทงหน้า ว่าสำบายคือยายว่าบ่ คันฝนบ่ตกนี่หาเก็บเอางาม่วงงาหยังที่เฮาลาดลงนี่ สบายบื้อเลยพี่น้อง ใส่ถ่านก็ได้ใส่ฟืนก็ได้ สุขโขสโมสรเลยพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นเลยเห็นบ่นั่น ว่ามันควนไฟเด้อควนเข่าขึ้นอยู่ เลยฝาหม้อหวนๆอยู่นั่นนั่น เอ้ย ยายก็เฮ็ดแนวกินก้อนนั่นเฮ็ดอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นน่ะ ยายลงคลิปยังบ่ทันแล้วเลย ยายก็เลยตั้งหม้อข้าวต่อ มันอีหลีดิพี่น้องมันสุดยอดอีหลีเด้ กำลังสิมืดแล้วป่าบักพร้าวลาวตาลกำลังมืด กำลังมืดเลี้ยวไปรอบ อันนั้นบ่แม่นราวตากผ้าเด้อพี่น้องตากถุงพลาสติกตากถุงปุ๋ย อันงุ้มอุ่มคุ้มอยู่ก็แม่นถุงเกลือพี่น้อง น้ำถังก็แม่นเกลือจ้า <coughs> ทางพุ่นก็แม่นกองฟืน หมู่ยายสิอยู่สมทะจะกองอีหลี <laughs> นี่ ถ่ายรอบหัวรอบสวนให้เบิ่ง หม้องใส่น้ำก็อยู่นี่ ครัวก็อ้อมไปทางพู้น จั่งซี้แหละ หลีดลิงเล่ไล่ก็บ่มีพี่น้องเงียบกริบเลย <laughs> แดดกำลังอ่อนประมาณจัก ห้าโมงกว่าละมั้งพี่น้องยายแล้วเลยกับข้าวกับน้ำ เรียบร้อย ยายก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่ง <coughs> ว่าวิถีชีวิตของยายนี่มื้อใดยายมันยายก็เฮ็ดแล้วตั้งแต่ บ่ทันได้ห้าโมงก็เรียบร้อยแล้วกับข้าว ดูหนังฟังเพลงไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข่าวเบิ่งข่าวไปซะแล้วส่ำนี้ล่ะพี่น้องสุกแล้วข้าวมีแต่ยายสิส่ายเท่านั้นล่ะ แล้วก็ตาม ไปด้วย ค่ำจักหน่อยก็อาบน้ำกินข้าวดูหนังฟังเพลง <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง สวรรค์บ้านทุ่งจ้า